นิทานเรื่อง เป็ดน้อยไม่ยอมอยู่นิ่ง แต่งโดย ณัฐนี สุขปรีดี หรือครูพิมพ์ เป็ดน้อยไม่ยอมอยู่นิ่ง ชอบเดินชอบวิ่ง ชอบปีนชอบป่าย สนุกจริงๆ ไปเล่นตรงนั้นดีกว่า มุดโต๊ะ โดดเตียง โหนตู้ เป็ดน้อยอยากรู้ ลองดูได้ไหม คุณแม่สอนเป็ดน้อยว่า รู้ไหมลูกจ๋าว่าอันตราย ซุกซนเล่นไม่เป็นที่ ไม่ดูให้ดี จะบาดเจ็บได้ ลงมาข้างล่างเดี๋ยวนี้นะเป็ดน้อย แม่เป็ดจ๋า เป็ดน้อยอยากเล่นตรงนี้ เป็ดน้อยไม่สนใจฟัง สนุกดีจัง ไม่เห็นเป็นไร ไปเล่นบนนั้นดีกว่า กระโดดลงมาคงเหมือนบินได้ บนบันไดอะนะ คิดแล้วก็ไม่รอช้า รีบร้อนตั้งท่า ถลาลงไป เป็ดน้อยไม่ได้ระวัง ก้าวขาพลาดพลั้ง กลิ้งลงบันได อ้อ ช่วยด้วย โอ๊ย เจ็บ เป็ดน้อยร้องจ้า ฮือฮือ แม่จ๋า เป็ดลุกไม่ไหว ฮือฮือฮือ แม่จ๋า ช่วยด้วย แม่เป็ดทั้งปลอบทั้งสอน ที่เตือนวันก่อน เป็ดจำได้ไหม ซุกซนเล่นไม่เป็นที่ ไม่ดูให้ดี จะบาดเจ็บได้ ไม่ซนแล้วนะเป็ดน้อย ขอโทษครับ เป็ดน้อยเข้าใจทันที รับรองจากนี้เล่นอย่างปลอดภัย